ยินดีต้อนรับสู่ทำอาหารง่ายๆ ถ้าไม่ง่ายผมไม่ทำ Welcome to Easy Cooking Channel. If not easy, I am not cooking. วันนี้เรามาทำไก่บาร์บีคิวรสเผ็ดเกาหลีกินกันครับ เริ่มต้นเรามาทำซอสที่จะหมักไก่เอาไว้ครับ ขูดขิงประมาณหนึ่งช้อนชาครับ เสร็จแล้วก็เรามาหั่นกระเทียมเป็นชิ้นเล็กๆครับ หลังจากกระเทียมเรามาหั่นต้นหอมเป็นชิ้นเล็กๆประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ใส่มันเอาไว้ในถ้วยครับ เสร็จแล้วก็เราจะใส่น้ำส้มลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วซอยซอสหนึ่งช้อนโต๊ะครับ หลังจากนี้เราก็ใส่โกชูจังสองช้อนโต๊ะลงไปครับ หลังจากโกชูจังเราจะใส่น้ำผึ้งลงไปครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ หลังจากนี้เราจะใส่น้ำมันงาลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาครับ โรยพริกไทยลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาครับ คนให้มันเข้ากันหมดเลยครับ ซอสหมักของเราเสร็จแล้วครับ ใช้ได้เลย ผมใช้ไก่สะโพกครับ มันมีรสชาติเยอะดีไอ้สะโพกเนี่ยดีกว่าอกไก่ แล้วถ้าคุณครับใช้ไก่แบบไหน ผมสะโพกเนี่ยผมจะเอากระดูกออกก่อนครับ เสร็จแล้วผมก็จะทริม ตัดหนังที่มันออกจากไก่ครับ ผมใช้ไก่ก็ประมาณห้าสะโพกครับ เสร็จแล้วก็ผมจะเอากระดาษเนี่ยมาเช็ดไก่ครับ กระดาษเนี่ยมันจะดูดน้ำออกจากไก่ให้ไก่มันแห้งครับ ตอนที่เราหมักกับซอสเนี่ย ไก่มันก็จะดูดซอสเข้าไปในเนื้อ ก็จะมีรสชาติครับ แล้วมา seasoning ไก่กันครับ โรยเกลือลงไปก็ประมาณหนึ่งช้อนชาครับ พริกไทยเหมือนกันครับ ประมาณหนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็ขยี้ให้มันเข้ากันครับ หลังจากนี้ใส่ซอสลงไปได้เลยครับ ก็หมักค้างคืนเอาไว้ครับ ขยี้ให้มันให้เข้ากัน ใช้พลาสติก wrap and wrap มันครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ ค้างคืน วันถัดไปเรามาทอดแล้วย่างไก่กันครับ เรามาทอดไก่กันครับ ใช้น้ำมันประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะถึงสองช้อนโต๊ะก็ได้ครับ เปิดไฟให้มันแรงครับ ให้กระทะมันร้อน เราจะทอดไก่ ให้ไก่ข้างนอกเนี่ยมันสุก แต่ว่าข้างในยังไม่สุกดีครับ วิธีทำไก่เกาหลีบาร์บีคิว บางคนก็ชอบทอดอย่างเดียวครับ ก็ทอดเสร็จก็ให้มันสุกก็กินได้เลยครับ บางคนก็ชอบย่างอย่างเดียว ย่างให้มันสุกก็กินได้เลยครับ บางคนก็ชอบเตาอบใช้เตาอบ อบให้มันอย่างเดียวก็สุกก็กินได้เลย ผมชอบวิธีที่ผมทำทอดก่อนครับ ให้ข้างนอกมันสุก แต่ว่าข้างในยังไม่สุกนะ เสร็จแล้วผมก็จะเอาไก่เนี่ยเอาไปอบอีกทีหนึ่งประมาณสิบนาที ให้ข้างในมันสุก เสร็จแล้วผมก็จะกิน หลังจากทอดไก่เสร็จเรียบร้อยแต่ว่าข้างในยังไม่สุกนะครับ จะเอาไก่เนี่ยมาวางไว้ข้างบนตะแกรง เดี๋ยวเราจะไป เราจะไปอบมันครับ เราจะตั้งเตาอบเอาไว้ประมาณสองร้อยเซลเซียสครับ ความร้อนถึงก็เราจะเอา ไก่ลงไปครับ ห้านาทีผ่านไปเราก็จะ กลับไก่ครับ เสร็จแล้วก็ อบอีกอีกห้านาทีครับ แต่ว่าเราต้องเช็คดูนะเช็คดูนะครับ อย่าให้ไก่มันไหม้ เตาอบเนี่ยความร้อนก็มันไม่ไม่เหมือนกันครับ เสร็จแล้วครับ เซิร์ฟได้เลย ไก่บาร์บีคิวเกาหลีกินกับกิมชีแล้วข้าวอ๋ออร่อยมากเลยครับ แล้วแล้วแต่คุณครับคุณจะกินแบบไหนกิมชีมันจะให้ flavor กับไก่มากขึ้นอีก โอ้ยผมชอบมากเลยครับ ถ้าคุณมีโอกาสลองทำดูนะครับ แอนคุณจะไม่เสียใจหรอก อร่อยจริงๆ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ